أهلا وسهلا بفضيلة الشيخ أستاذ إبراهيم ودكتورวาฮิดมาน้อย وفي كمال كل نفر في هذه الغرفة วันนี้ยินดีกับโต๊ะด้วยนะครับผมขอโทษนะ ที่ใส่แว่นเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้แล้วบ้านเขาต้องอยู่ตรงกูโบเนี่ยนะโต๊ะยออ๋อปีที่แล้วผมจะเรียกเขาว่าโต๊ะยาหม่อง เพราะปีที่แล้วเขาจะนั่งตรงนี้เขาจะนั่งตรงนี้แล้วก็จะแจกยาหม่องที่ผมเรียกว่ายาพม่าเรียกว่าโต๊ะพม่าไงแจกยาหม่องโต๊ะ วันนี้มีไหมวันนี้มีไหมอัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮ์ขอสักคนแล้วกูโต๊ะ1 2 3 4 3 4โต๊ะทั้งหมด6คนแต่โต๊ะต้องให้ผม2ขวดเป็น7ขวดนะโต๊ะนะ อัลลอฮ์วันนี้ขวดใหญ่นี่เพราะว่าปีที่แล้วเขาแจกไปคนละกระปุกผมว่าไปคลุกข้าวกินอร่อยดีครับมันเผ็ดๆมันๆร้อนๆดีครับอย่ามองของโต๊ะนี่ครับอัลลอฮ์ยาสลาม ขอให้โต๊ะสุขภาพแข็งแรงนะครับอายุยืนนะครับแล้วก็ขอให้เจอ
พักโฆษณาก่อนโฆษณา
กันในสวรรค์ด้วยนะครับโต๊ะครับ
พักโฆษณา
โฆษณาเดี๋ยวเอามาผมโฆษณา อัลลอฮ์โต๊ะ92แล้วอัลฮัมดุลิลลาห์โต๊ะ92แล้วوهي عمرها 92 عمره أي 92 سنة อ๋อปีที่แล้วอาจารย์สุรพลเนี่ยเขาเอายาหม่องโต๊ะเนี่ยไปใส่ในโต๊ะแล้วก็ลืมปิดฝาไง <laughs> ผมจำได้เอายาหม่องโต๊ะไปใส่ทาแล้วลืมปิดฝาแล้วก็เอายาหม่องใส่ไปในโต๊ะ สักพักเดียวเอ๊ะทำไมไข่มันร้อนๆวะยาหม่องลืมปิดฝา
ไปดิเดิน
ครับ ขอบคุณโต๊ะมากครับแล้วก็ขอดุอาให้ผมมีเมียเพิ่มมีคนด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณนะครับ หมดแล้วไม่เป็นไรครับโต๊ะความจริงโต๊ะน่าจะแตก ขอให้โต๊ะแข็งแรงนะครับโต๊ะความจริงโต๊ะน่าจะแจก2กระปุกเผื่อปีหน้าโต๊ะไม่ได้มาไง ฮะอะไรนะหมด อ๋อเหรอผมอยู่บ้านนะ ผมเนี่ยอยู่17เนี่ยนึกถึงโต๊ะคนเดียวเลยนะโต๊ะนึกชื่อไม่ออกนึกว่าโต๊ะพม่าโต๊ะพม่า เพราะว่าหนที่แล้วมันไปคลุกข้าวกินอร่อยดีอะยามอง ใช่ ลูกชายเขา ลูกชายเขาบางยูซุฟที่จะเป็นเพื่อนกับผมแต่ว่าเขา อย่างนี้เราจะไอ้ลั่นลอย
เป็นเรื่องจริงนะที่ยอมมองไปที่สนิท
ใช่ครับนี่ก็บอกเป็นเรื่องจริงนะผลที่แล้วใช้ยาหม่องและลืมปิดฝาและใส่มาในโต๊ะ สักพักเดียวเอ๊ะทำไมไข่มันร้อนๆเนี่ยได้ยาหม่องลืมปิดฝา
เขาเรียกห้องเครื่อง
ห้องเครื่องพูดผิดห้องผิด เมื่อสักครู่นี้เราได้รับแจ้งข่าวดีจากสก.ณรงค์รัศมีนะครับ แจ้งมาแล้วว่าวันนี้ไม่มีกระเช้าเขาจะแจกเป็นตังค์นะครับสำหรับ6คนวันนี้อัลฮัมดุลิลลาห์ครับวันนี้เราได้ค่าน้ำมันกลับบ้านแล้วครับแล้วก็ผมพูดนี้เสร็จเนี่ยผมต้องรีบกลับนะครับเพราะว่าชายแดนก็ปิด 5 โมงเย็นเดี๋ยวจะเข้าข้ามไปฝั่งประเทศลาวไม่ได้นะครับเพราะบ้านผมอยู่เวียงจันทร์นะครับ ที่ สิว่าได้นิดหน่อยนะครับ ที่ใช้ได้มันสิปีที่5 โมงเย็นเนาะก็ค่อยก็บ่ฮู้ว่าจะไปท่านบ่ที่ต้องไปจอดชายแดนที่สุวรรณเขต ครับ ก็มีเรื่องจะ รบกวนท่านนิดนึงจะฝากเรื่องไว้นิดนึงว่า ตอนเนี้ย ลูกสาวผมเนี่ย2 คนที่กำลังอยู่เรียนอยู่ไคโร ฮัมดุลิลลาห์ซึ่งมีลูกแม่แรกผมมีลูกกับแม่แรก4 คน คนโตจบจากซูดานผู้หญิง คนที่สอง จบจากมุตะครจิตมิล ญามีอะมุฮัมมัดียะห์ตาริฟู คนที่สองจบจากมหาลัยมุฮัมมัดียะห์อินโดนีเซีย ซึ่งคนที่สามก็กำลังศึกษาอยู่ที่ประเทศไคโร ประเทศอียิปต์กรุงไคโรปี 2กับอีกคนหนึ่งก็ปี 1ซึ่งจะขอตังค์ละ ซึ่งตอนนี้ค่าใช้จ่ายถึงแม้จะเป็นเด็กทุนมีค่าใช้จ่ายต้องใช้2 คนเนี่ยต้องใช้ถึง 6,000 ต่อเดือน ถามว่าแพงไหมนี่ ไม่แพงแต่ผมแพงไม่มีตังค์ ต้องหาปลาทอดแหขายของเล็กๆน้อยถ้าคนไหนเนี่ย หรือว่าถ้าไม่ใช่นี้หรือว่าคนที่อื่นที่มีซะกาตเก่าๆที่ไม่ใช้แล้วอะ ซะกาตเก่าๆที่ไม่ใช้หรือเงินซอดาเกาะห์ที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยเอามาให้ผมได้ โดยไม่ต้องโอนบัญชีให้เป็นเงินสดก็ได้เพราะว่า ผมยังใช้ โทรศัพท์แบบนี้อยู่เลยเนี่ย ยังใช้โทรศัพท์แบบนี้อยู่เลยใช่ไหม <laughs> วันนี้ พูดวันนี้ท่านผอ.ของผมเนี่ย ยีลีนี่เกิดอาการปวดฟันเลย ยีลี หันไปมองข้างหลังมันก็ได้ เพราะวันนี้มา13 คนแล้ว เขาบอกให้เลือกได้ใช่ไหมปีหน้าเชิญเลยยีลีบอกปีหน้าช่วยมากระเทาะมะพร้าวที่บ้านหน่อยปีหน้าเอาแน่ยีลีมันนะ จบไปแล้วเรื่องนะที่ฝากไว้ ถ้าใครมีสกาดมีแล้วก็ช่วยไปนะมันได้ผลบุญมันได้ผลบุญมันได้ผลบุญ มันได้ผลบุญนะเพราะว่าเรา มีเมียกับลูกแม่แรก4ครับ4 คน ลูก4 คนกับแม่แรกครับแล้วก็แม่2ยังไม่มีแม่ครับเกือบจะมี แม่เดียวครับแม่เดียว จบไปหนึ่งเรื่องละ ความจริงวันนี้ผมจะมาเล่าถึงแต่กับปีที่แล้วจะมาเล่าถึงเรื่อง เมียผมถูกงูเห่ากัด แต่มันมีฮิกมัต ในการถูกงูเห่ากัด แต่ผมยังไม่เล่า ถ้าปีหน้าถ้าเขาเชิญก็จะมาเล่าแต่เขาบอกว่าให้ผมปีนี้โอกาสปีสุดท้าย อดีตผมเนี่ย ไปสมัครทหารบกแต่เขาไม่รับเพราะว่าตัวเตี้ย พอตัวเตี้ยผมก็เปลี่ยนแผนผมไปสมัครเป็นทหารพราน ไปสมัครเป็นทหารพรานกองร้อยทกสป160ไร่มัน มีวันหนึ่งผู้กองเขามีภารกิจให้ผมเนี่ยนำลูกน้องจำนวน10 นายเนี่ยออกลาดตระเวน ตามชายแดน ออกลาดตระเวนไปทั่วพอก้าวเท้าซ้ายเท่านั้นออกไปปั๊บหัวเข่าเท้าซ้ายผมเนี่ยไปเหยียบดังแกรก ลูกน้อง10 คนเนี่ยวิ่งหนีไปคนละทางสองทางเลย มีผู้พันคนเดียวที่วิ่งเข้ามากอดผมแล้วก็จับหัวเข่าผมให้แน่นกดไว้ให้แน่นบอกยามึงกดไว้ให้แน่นแล้วบอกว่าไอ้ยา มึงเหยียบสำรับกับข้าว กะว่าตายแน่เนี่ยถึงได้เหยียบสำรับกับข้าวนะครับครับก็ขอ
อ่า
จากลากันแต่เพียงนี้ครับขอให้เราทุกคนนั้น สุขภาพแข็งแรงโอ้เดี๋ยวดิอีกเรื่องหนึ่งวันนี้ยกผมมาด้วย วันนี้ยกผมมาวันนี้ยกผมมานี่ นั่งอยู่ตรงนี้ ฮะยีมูฮัมหมัดเอี่ยมใจรัก
<laughs>
ซึ่งเป็นยอดผมคนที่สองของผม
โอ
ทุกวันผ้มอยู่ปอเนาะผมก็จะไปนอนบ้านเขา กินบ้านเขานอนบ้านเขาและเขาก็มีลูกหลายคน และเขาก็ยกให้ผมคนหนึ่ง ผมบอกอัลฮัมดุลิลละแต่ผมไม่เอายอผมไม่เอาบอกทำไมไม่เอาล่ะก็ยอเขาเล่นลกยุกชายให้แล้วใครจะไปเอาล่ะเอามาทำอะไรไม่ได้ นะก็ขอให้พวกเรานั้นมีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้พวกเรานั้นได้ไปเจอกันในสวรรค์แล้วก็อย่าลืม ตังแจกด้วยนะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์